ช่วงนี้ได้เวลาของภูมิภาคยามเช้าแล้วนะคะ ไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เริ่มต้นภูมิภาคเช้านี้มาดูความแปลกใหม่และความคิดสร้างสรรค์ทำให้ประชาชนและเยาวชนในจังหวัดยโสธรให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะมีการจัดนิทรรศการรูปแบบใหม่ นิทรรศการการเรียนรู้หรือมิวเซียมติดล้อได้นำตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่เป็นที่จัดแสดงนิทรรศการผ่านรูปแบบที่ทันสมัยซึ่งภายในประกอบไปด้วยการจัดแสดงวิถีชีวิตของคนอีสานและเล่าถึงอัจฉริยะตัวตนคนอีสานตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงยุคปัจจุบันเพื่อให้คนไทยคนอีสานได้ทราบถึงขนบธรรมเนียมประเพณีอันเก่าแก่อย่างถ่องแท้ ในงานมีการจัดแสดงการ์ตูนแอนิเมชันเล่าขานตำนานการกำเนิดบุญบั้งไฟและการจัดแสดงประเพณีอื่นๆอีกหลายประเพณี มาดูกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะหลายหน่วยงานร่วมกันเปิด Kick Off โครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งณอำเภอเกษตรวิสัยเนื่องจากเกิดสถานการณ์น้ำและภาวะความแห้งแล้งอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เกษตรกรไม่สามารถปลูกพืชเกิดการว่างงานและขาดรายได้ในระยะยาว ทำให้ประสิทธิภาพการผลิตลดลงและเกิดผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจของชุมชนหากไม่มีการเตรียมการที่ดีพอรัฐบาลจึงเร่งดำเนินการแก้ปัญหาภัยแล้งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและชุมชนเกษตรในช่วงของฤดูแล้ง เช่นเดียวกับที่จังหวัดชัยนาทก็ได้เปิด Kick Off โครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งที่หมู่ 3 ตำบลอู่ตะเภาอำเภอมโนรมมอบเงินอุดหนุนแก่ตัวแทนศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลเพื่อใช้ในโครงการสร้างลานตากผลผลิตทางการเกษตรภายใต้งบประมาณ 484,500 บาทโดยมีการจ้างแรงงานจากชาวบ้านและเกษตรกรในพื้นที่ทั้งหมด ส่วนที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็ได้มีการจัดงานรณรงค์การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่วัดคุ้งวารีตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ภายใต้โครงการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตปี 2558 โดยมีเกษตรกรเป้าหมายจาก 9 อำเภอจำนวน 550 รายเข้าร่วมงานพร้อมชมการสาธิตจุดแสดงนิทรรศการด้านต่างๆได้แก่การตรวจสารพิษตกค้างในผลผลิตการผลิตสารชีวพันธุ์การรับรองมาตรฐานพืชเพื่อเป็นการยกระดับความรู้ด้านดินปุ๋ยให้กับเกษตรกรและเกิดการขยายผลการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อลดต้นทุนการผลิตอย่างยั่งยืน ลงไปใต้ที่จังหวัดปัตตานีกันค่ะจัดกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่พร้อมเปิดงานวันแตงโมและของดีทุ่งยางแดงประจำปีโดยโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เป็นอีกหนึ่งโครงการที่จังหวัดปัตตานีนั้นนำบริการต่างๆออกให้บริการประชาชนเป็นประจำทุกเดือนหมุนเวียนไปทุกอำเภอโดยใช้ชื่อหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ให้บริการพี่น้องประชาชนส่วนกิจกรรมงานวันแตงโมนั้นก็มีกิจกรรมต่างๆที่สร้างความสนุกสนานแก่ผู้ร่วมงานด้วย ลงใต้แล้วก็ไปขึ้นเหนือกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะแถลงข่าวจัดงานภายใต้ชื่อจันทบุรีสวงสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อนเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงได้บริโภคผลไม้เมืองร้อนที่มีคุณภาพในราคาพิเศษ โดยกำหนดจัดการจำหน่ายและการออกร้านส่งเสริมการตลาดผลไม้จากจังหวัดจันทบุรีณศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงรายระหว่างวันที่ 1-3 พฤษภาคมนี้ขณะที่จังหวัดจันทบุรีก็กำหนดจัดงานของดีเมืองจันทร์วันผลไม้สีสันตะวันออกในวันที่ 23-31 พฤษภาคม ณ ลานองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ไปกันที่จังหวัดสิงห์บุรีกันบ้างค่ะเปิดกิจกรรมออกกำลังกายโครงการข้าราชการสิงห์บุรีสร้างสุขภาพดีด้วย 3 อ 2 ส ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการเพื่อกระตุ้นและเสนอแนวทางในการออกกำลังกายรวมทั้งแนวทางในการบริโภคอาหารที่เหมาะสมให้กับหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนำไปปฏิบัติเพื่อให้มีสุขภาพดีได้นำร่องออกกำลังกายณสนามกีฬาจังหวัดสิงห์บุรีเนื่องจากปัจจุบันปัญหาน้ำหนักเกินและโรคอ้วนนั้นเป็นปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพที่สำคัญอันดับต้นๆของประชากรโลกเป็นปัจจัยสร้างผลกระทบทางสุขภาพทั้งปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพจิต ทางด้านของจังหวัดพิษณุโลกค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดก็นำข้าราชการร่วมปั่นจักรยานเพื่อสำรวจแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในพื้นที่อำเภอเนินมะปรางโดยเริ่มตั้งแต่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเนินมะปรางไปยังบริเวณถ้ำผาท่าพลเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลซึ่งเป็นหน้าผาสูงชันเว้าแหว่งอันเกิดจากการกัดเซาะของน้ำฝนนับหลายล้านปีเกิดเป็นถ้ำต่างๆมากมายจากนั้นค่ะก็ปั่นต่อไปยังถ้ำบ้านมุงเพื่อชมค้างคาวนับล้านตัวบินออกจากถ้ำเพื่อไปหากินในยามค่ำคืนโดยจังหวัดพิษณุโลกเองก็ได้สนับสนุนงบประมาณให้กับทางอำเภอเนินมะปรางเพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งเส้นทางท่องเที่ยวทางธรรมชาติต่อไป มาปิดท้ายกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีประชาชนร่วมพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อมเหศักดานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองร้อยเอ็ดในพิธีมีการเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์9รูปและพิธีเลี้ยงสักการะแก่เจ้าพ่อมเหศักดานุภาพรำวงบวงสรวงโดยคณะครูจากโรงเรียนเทศบาลเมืองร้อย